สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคำสอนทองยุทีชื่อเล่นชื่อธนูครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายยานวัฒน์ศรีนวลขาว ชื่อเล่นชื่อนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจนหงษ์ชื่อเล่นชื่อเกมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรินทร์สิงห์บุตรดี ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพิสนมัชรา ชื่อเล่นภูมิครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวริศวงศ์รักษา ชื่อเล่นชื่อเอสโซครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครพลบุญคำชื่อเล่นป๋อครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงขวัญศิลาบัวนาค ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชลินทร์อุไรแขชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐริกาศรีสุนทรชื่อเล่นบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์สุวรรณเพ็งชื่อเล่นชื่อสแตมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงบุษบากรราชานู ชื่อเล่นชื่อเบียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวริศาทิพิมสอนชื่อเล่นชื่อขนมผิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิเชียธิดาราชบุตร ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงมินรักตาชู ชื่อเล่นผิงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศศิวิมลวงศ์รักษา ชื่อเล่นเอมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสกลสุภาตุลสุขค่ะ ชื่อเล่นลีโอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุภาษาคนทา ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอภิชยาธรรมทวี ชื่อเล่นหยกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจักรพัฒน์นวรัตน์ชื่อเล่นชื่อโอ๊คครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวรุสุมาลีชื่อเล่นชื่อเซย่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนชัยสินุเสนชื่อเล่นชื่อเต้ยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประวรเวชงามวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อท็อป
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิรณัฐคำพิชิต ชื่อเล่นชื่อพีพีครับ
สวัสดีครับ กับผมเด็กชายประสิทธิ์ประจันชื่อเล่นฟิลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกวรรณนาติโน ชื่อเล่นชื่อเข็มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิภาพรสนไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อออมแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชยานุสุริยะ ชื่อเล่นชื่อกีตาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนิชการแพนสมบัติ ชื่อเล่นชื่ออะตอมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์บาริมนชื่อเล่นชื่อป๊อปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเบญจลักษณ์ส่องศรีชื่อเล่นชื่อโบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปวาวรรณวิสาคุ้มผล ชื่อเล่นไมมินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมชนกดาศรีชื่อเล่นชื่อดีมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเมธิยานุพล ชื่อเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสิริกรโพสีค่ะ ชื่อเล่นชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสรัญญาแสงต้น ชื่อเล่นชื่อว่านนท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุรสวดีเทพบุญ ชื่อเล่นชื่อองุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอภิญญาทาสิงห์ชื่อเล่นชื่อหมูปิ้งค่ะ
เอาแล้วครับ สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพิสนมัชชาเลข
ครูแป๊บนึงขอ10 วิ
ครูเพื่อนยิ้ม
พี่ชื่อธิดาราชบุตรชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
วางงาม
สวยยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวย
ค่ะเลขที่
โอ้
ค่ะ เอาใหม่ค่ะ ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงปาวานวันวิสา
ครูเขามันบูลลี่หนู เดี๋ยวพูดป้า